ผมยังกินไปเนี่ยยังทัฟเฟิลหายไปแล้ว2ชิ้นอะ
ฮะ
ทัฟเฟิลมันหายไปอ่ะ
มันระเหย
อ๋อ oyster ใจร้ายหรือไม่ได้อร่อยนี่อร่อย
ลีลืมลงอ่ะ
ทิ้งเลยเหรอมันแสดงให้เห็นถึงนิสัยของคนเนี่ย ของผมเนี่ยทิ้งคนไหนไม่ลงเลยเอาหมดเลย ต้องเริ่มแล้วครับต้องเริ่มแล้ว
ไป
โย อยากช่วยนะแต่เขาบอกว่าห้ามช่วยอ่ะ ที่สำคัญที่สุดครับคืออย่ากระโดดลงไป คือผมแค่จะบอกคุณผู้ชมว่าอันนี้เหมือนจะช่วยทำให้ยุ่ง มันทั้งใหญ่แล้วก็ทั้งยาวจริงๆเฮ้ยอะไร